สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรักเกียรติฟาร์มนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูเจ้าหมูทองครับ พ่อพันธุ์บราห์มันลูกกระทบนะครับวันนี้ก็เป็นตัวที่สองครับนี่ มาผสมกับแม่ขาวนี่ครับนี่ แม่สาวนี่ประมาณสองขวบกว่าครับนี่ ดูจากโครงสร้างผิวพรรณก็ถือว่าใช้ได้เลยตัวนี้ครับ
ถอยไปทางโน้นเดี๋ยววัวชนแล้ว
บราห์มันขาวนี่ หุ่นดีสูงยาวโครงสร้างครับนี่
ถอยไปทางโน้นเดี๋ยววัวชน
อันนี้ก็แม่ขาวนี่เป็นสัตว์ก็จะมาผสมกับเจ้าหมูทอง
เข้าไปในบ้านโน้นเดี๋ยววัวมันจะชน เบอร์ ถอยเดี๋ยววัวมันจะไปชน
ปะ ปะติดระแหมือ เริ่มลังลำเหย
หานชาแนลนะครับ จากคลิปนี้นะครับพาหมูทองมาพัฒนาสายพันธุ์กับ วัวสาวนะ
ในโซนอีสานใต้ครับนี่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยอำเภอบ้านกวดที่ว่าเจ้าหมูทองนี่คือเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับแถวนี้ครับนี่ แม่นมากครับรับประกันความแม่นครับจากที่เห็นผลงานนี่ถือว่าโอ้โห ไม่มีผิดพลาดครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ลูกเป็นเพศเมียอีกครับนี่เอก เป็น เอกลักษณ์เฉพาะของเจ้าหมูทองครับนี่ พอผ่านมามันลูกกระทบครับ นี่เดี๋ยวให้รางวัลก่อนให้กินกล้วยเสร็จก็จะเพิ่มความคึกครับนี่